สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ 5:20 นาที ของวันอังคารที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เทศกาลหน้าเก็บเกี่ยวข้าว แต่ปรากฏว่า ธรรมชาติไม่เป็นใจนะครับ ไม่เป็นใจอย่างไรเพราะว่าฝนตกวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ตก ค่อนข้างหนักนะครับ ระยะเวลาในการตกมาแล้วประมาณเกือบ 20 นาที ก็เลยบันทึกภาพไว้ เป็นการเตือนความจำนะครับว่าณวันนี้เวลานี้ฝนตก ผมมากับรถประจำตำแหน่ง มาดูพื้นที่ จริงๆ ก็เป็นสิ่งที่ชาวนาไม่ต้องการนะครับ ผมทั้งทำนาแล้วก็ทำสวนทำไร่ แล้วแต่พื้นที่ต่ำผมก็ทำนาพื้นที่สูง ผมก็ปลูกพืช ถ้าสำหรับผมพื้นที่ปลูกพืชก็เป็นผลดีนะครับ เป็นผลดีผลดีอย่างไร วันอาทิตย์ที่ผ่านมาปลูกกล้วยไป 200 กว่าต้นนะครับ พอมาวันนี้วันอังคารฝนตกใส่กล้วย ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับ ในขณะที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เก็บเกี่ยวข้าวหน้าเวลานี้วันนี้ก็มีรถเกี่ยวข้าวที่อยู่ในพื้นที่ ก็ถือว่าเป็นวิกฤตนะครับฉะนั้นก็ วิกฤตของคนหนึ่งก็อาจจะเป็นโอกาสของคนหนึ่งวิกฤตสิ่งหนึ่งก็อาจจะเป็นโอกาสของสิ่งหนึ่งแล้วแต่สิ่งที่เราทำแล้วแต่มุมมอง แล้วแต่สถานการณ์นั้นๆนะครับ เก็บไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์ ไว้ดูนะครับว่าหน้าวันนี้ วันที่เท่านี้เดือนนี้เวลานี้ฝนตกนะครับปีต่อๆไปก็จะได้มาดูฝั่งนี้ กล้วยคงเห็นนะครับสวนกล้วยที่ผมปลูกไว้ ไม่ต้องรดน้ำยากนะครับ แปลงนี้เป็น หอมทอง เกือบ200ต้นนะครับ สำหรับหน่อกล้วยหอมทองจะไม่ค่อยสวยงามเหมือนกับหน่อกล้วย น้ำว้านะครับ วันนี้ตั้งใจจะมาคลุมดินให้กับกล้วย วัสดุที่คลุมดินก็จะมีพวกฟางพวกเศษใบไม้ นะครับเพื่อรักษาความชื้นของดินแต่ปรากฏว่าเทวดาเป็นใจนะครับถ้ามุมมองของคนปลูกต้นไม้หน้าวันนี้ เทวดาเป็นใจ แต่ถ้ามุมมอง ของคนที่กำลังเก็บเกี่ยวก็ถือว่าเทวดา เรียกว่าอะไรดีอ่ะเป็นธรรมชาติแล้วกันนะครับเป็นธรรมชาติเราก็มีหน้าที่ ที่จะต้องดูแลป้องกันเก็บเกี่ยวไปแล้วกองข้าวไปแล้วต้องหา วัสดุอุปกรณ์มาปกคลุมเพื่อไม่ให้ข้าวมันโดนน้ำฝนนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับนี่แหละทำชาวนาทำไร่ทำนา เลี้ยงคนทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลก แต่ตัวเองก็อยู่ในภาวะยากลำบากนะครับราคาข้าว สอบถามเมื่อเช้าข้าวหอมมะลิ150 บาท 50 สตางค์ ค่าข้าวในอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนสู้ต่อไป ให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้คลิปฝนตกครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ